โค้ชปาร์คกีวอนเดือดฟาดตัวการสำคัญ มีส่วนทำให้วอลเลย์บอลชายไทยพ่ายกาตาร์ในศึก FIVB challenger cup สองพันยี่สิบสาม ปาร์คกีวอนกุนซือวอลเลย์บอลชายไทย ฟาดประโยคเด็ดสำคัญระหว่างเกมแพ้กาตาร์ตกรอบ challenger cup สองพันยี่สิบสาม ควันหลงหลังจากศึกวอลเลย์บอลชาย challenger cup สองพันยี่สิบสาม รอบก่อนรองชนะเลิศ ที่สนามแอสพายเลดี้สปอร์ตฮอลล์กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งกาตาร์เอาชนะไทยไป สามต่อ ศูนย์ เซต ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ทำให้วอลเลย์บอลทีมชาติไทยชายตกรอบไปเรียบร้อย ทั้งนี้โลกโซเชียลมีการแชร์คลิปจังหวะที่ปาร์คกีวอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ดูเหมือนจะไม่พอใจถึงกับอารมณ์เสีย พูดออกมาว่าไม่มีระบบ challenge นั่นคือปัญหา ยอดเยี่ยมมากครับทีมไทย ถึงแม้ว่าไม่มี challenge แต่ก็สู้แบบสูสีคู่คี่